สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสมาชิกผมนะสมาชิกผมว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกก็กดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นรีวิวของ อุปกรณ์ดักไก่นะครับผมเป็นชุดครืนดักไก่ นะครับต่อจากคลิปนั้นเมื่อกี้นะครับผมวันนี้ผมทำหลายคลิปนะ วันนี้ลงหลายคลิปเลยนะครับผมนะก็จะเป็นชุด ของ หลักปักนะครับผมหลักปักนะครับผม นะ หลักปักไก่นะครับผม หลักปักไก่ป่าห่วง หัวไม้นะครับหัวไม้งาน handmade นะครับหัวไม้งาน handmade นะทนนะครับผมดู นะ ทำมาจากเหล็กนะครับผมไม่ขึ้นสนิมนะตัวนี้ นะ ใครที่อยากได้หลักปักไก่พร้อมเชือกนะครับก็มีนะครับผม หลักปักไก่พร้อมเชือกแล้วก็จะมีชุด บ่วงไก่ คุณลูกค้าชุดบ่วงไก่ นี่จะเป็นชุดบ่วงไก่ชุด31บ่วง นะชุด31บ่วงหลักเหล็กแล้วก็หลักทองเหลืองจะมีทั้งสองเลยนะฮะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็โทรแจ้งเลยนะครับผมโทรแจ้ง เราทางร้านเรามาได้เลยนะฮะอยากได้แบบ ทองเหลืองหรือว่าอยากได้แบบเหล็กนะหลักเท่ากันยาวความยาวเท่ากันนะฮะ6 นิ้ว 5 ถึง 7 นิ้วนะฮะมีพร้อมตัวล็อกนะใช้ห่วงทองเหลือง ใช้ห่วงทองเหลืองนะครับคุณลูกค้านะแล้วก็เอ็นจะมี2สีดำแล้วก็สีน้ำตาล นะเอ็นจะมี2สีนะครับสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม นะ พร้อมลังเก็บนะแล้วก็จะมี ชุดผีเสื้อด้วยนะครับผมชุดผีเสื้อ บ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อก็จะเป็น21หลัก42บ่วงนะพร้อมลังเก็บทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อก มีตัวล็อกนะฮะความยาวของหลักก็เท่ากันนะครับผมกับตัวบ่วงเดียว นะเอ็นก็จะมี2สีเหมือนกันนะฮะ สีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับสีดำแล้วก็สีน้ำตาลห่วงที่เราใช้ก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเหมือนกันนะครับผมห่วงทองเหลืองนะครับผม นะ ก็ถ้าเป็นบ่วงเดี่ยวก็650ถ้าเป็นบ่วงผีเสื้อก็จะเป็น750จะแพงกว่า101นะครับผมเพราะว่าบ่วงก็เยอะกว่าแล้วก็วิธีการทำบ่วงสำหรับบ่วงผีเสื้อก็จะยากกว่านิดนึงนะฮะสำหรับ ของบ่วงผีเสื้อนะครับผมแล้วก็หลักปากไก่ถ้าซื้อเป็นเหมาซื้อเป็น50อันขึ้นไปอย่างเงี้ยก็หลักละ100แต่ถ้าซื้อ ปลีกนะถ้าซื้ออันเดียวอย่างนี้150 บาทนะครับผมนะหลักปักไก่ป่านะครับผม ก็จะมีพร้อมเชือกด้วยนะเชือกเส้น120รู้สึกนะ เส้น120นะครับผมของมีอยู่แต่ไม่ได้เอาออกวันนี้ เดี๋ยวผมเอาลงให้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาลงให้คลิปต่อไปแล้วกันนะ ก็สำหรับชุดนี้จัดส่งทุกจังหวัดเก็บเงินปลายทางได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกโอนนะก็จะบวกไปประมาณ 70-80 บาทนะถ้าเก็บปลายทางนะถ้าแบบโอนก็จะเก็บประมาณ50 บาทนะครับผมก็จะถูกกว่านะก็สำหรับคลิปนี้นะ จัดส่งทุกจังหวัด นะจัดส่งจังหวัดสำหรับคลิปนี้ผม ลากันตรงนี้เลยนะครับผมจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทางไลน์ผมได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อผมไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม นะก็ ลาตรงนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์คลิปนะกดติดตามด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับ